หลังจากที่ฮุนเซนได้ออกมาพูดจากปากของตนเอง ในการเตรียมพร้อมการจัดกีฬาซีเกมที่ประเทศเขมรว่า ตนเองเป็นผู้ตั้งใจเสี้ยมให้คนไทยกับคนเขมรทะเลาะกันเรื่องกุนขแมร์เพื่อเป็นการโปรโมทให้ทั่วโลกรู้จักกุนขแมร์ของเขมรให้มากขึ้น การเสี้ยมให้คนสองชาติทะเลาะกันในเรื่องวัฒนธรรม ที่ไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของคนไทยเลย แถมยังตีหน้ามึนบอกเป็นเรื่องปกติของคนเขมร และเข้าใจว่าผู้นำไทยหรือรัฐบาลไทย คงไม่นำเรื่องเหล่านี้มาถือสาตนเอง ฮุนเซนมองว่าเป็นปกติของการเตรียมเลือกตั้งทั่วไป ประเทศไทยก็อยู่ในช่วงเตรียมการเลือกตั้งเหมือนกัน คงไม่มีใครมาใส่ใจในประเด็นเรื่องนี้ แต่ฮุนเซนกลับคาดการผิดไปอย่างมาก เพราะลืมนึกถึงไปว่า ประเทศไทยนั้นปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ไม่เหมือนคอมมิวนิสต์แบบลาว หรือปกครองแบบอำนาจมืดเหมือนเขมร คนที่สามารถตัดสินใจเองได้ ก็คือเจ้าของกิจการที่เป็นภาคเอกชนในไทย แม้แต่โครงการต่างๆของรัฐบาลไทย ทั้งงานก่อสร้าง การทำถนน หรือธุรกิจโรงงานต่างๆ รัฐบาลก็ต้องจ้างบริษัทของภาคเอกชนผลิตและสร้างให้ทั้งนั้น ผลที่ตามมาก็คือ กระทรวงแรงงานไทย ประกาศกวดขันคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมาย แต่คนที่มีอำนาจเด็ดขาดที่ส่งแรงงานเขมรกลับบ้านจำนวนมาก ทั้งมาแบบถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายก็คือ เจ้าของกิจการคนไทยทั้งสิ้นไม่ใช่รัฐบาลนะครับ ทำให้มีแรงงานเขมรจำนวนมาก ถูกเลิกจ้างแบบฟ้าแลบในทันทีด้วยเหตุผลคือ ไม่เอาและไม่อยากได้แรงงานเขมรแล้ว อยากได้แรงงานเมียนมามากกว่า สุดท้ายแรงงานเขมรจำนวนมาก ก็ต้องไปขอความช่วยเหลือต่อทูตเขมรประจำประเทศไทย ให้หาทางช่วยเหลือ และสุดท้ายมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรที่รัฐบาลไทยจะช่วยแรงงานเขมร ตามที่ทูตเขมรมาขอความช่วยเหลือได้ เพราะอำนาจการไม่รับแรงงานเขมร ก็คือเจ้าของผู้ประกอบการที่เป็นเอกชนของไทย เราจึงได้เห็นภาพแรงงานเขมรจำนวนมากมายมหาศาล เริ่มทยอยเก็บข้าวของออกจากแผ่นดินไทยเพื่อกลับบ้านที่เขมร ตามแนวชายแดนจำนวนมาก หลายคนบ่นตัดพ้อว่า กลับเขมรก็คงต้องลำบากเพราะไม่มีงานทำ แถมมีรายได้ไม่พอยาไส้คนในครอบครัว และมองไม่เห็นอนาคตที่จะสามารถสร้างรายได้ให้มั่นคงได้ แรงงานเขมรหลายคนได้บ่นด่าใส่ฮุนเซนผู้นำของตนเอง และชี้ว่าเป็นต้นเหตุให้พวกตนถูกเลิกจ้าง งานนี้แม้ว่าฮุนเซนจะเสี้ยม เอาเรื่องวัฒนธรรมของไทยมาหาเสียงให้กับตนเองในประเทศเขมร แม้จะเชื่อว่าฮุนเซนจะชนะการเลือกตั้งอีกครั้ง จากการใช้อำนาจมืดของตนเองเอาเปรียบคู่แข่ง แต่เมื่อจบผลการเลือกตั้งเมื่อไหร่ ฮุนเซนก็จะได้ทราบความจริงว่า คนเขมรในชาติจำนวนมากมายได้ตกงาน ไร้งานทำลงแบบถาวร จากฝีมือและผลงานของฮุนเซนเอง และรอคอยแค่ความหวังลมๆแล้งๆ ที่จะได้เป็นแรงงานทาสของจีนไปวันๆเท่านั้น ส่วนแรงงานลาวก็โดนผลกระทบแบบเต็มๆแล้วเช่นกัน เชื่อว่าคนไทยเจ้าของกิจการในไทย ภาคเอกชนในไทยหลายที่ย่อมรู้ดีว่าการออกมาพูดเสี้ยมและโจมตีกีฬามวยไทย ที่เป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกของนายสมรไสยสร ประธานมวยลาวที่ออกมาพูดว่า มวยไทยมีต้นกำเนิดมาจากกุนขแมร์ของเขมร ย่อมได้รับไฟเขียวมาจากผู้นำลาวในตอนที่ฮุนเซนไปเยือนลาว และคงมีการร่วมกันวางแผนที่จะเล่นงานมวยไทย แล้วชูให้กุนขแมร์มีชื่อเสียงมาแทนมวยไทย รวมถึงอิฟมาและสมาพันธ์มวยไทยโลกก็ออกมาแฉว่า นายสมรไสยสรประธานมวยลาว ได้ปลอมตัวไปเป็นประธานสมาพันธ์มวยไทย และพยายามนำกีฬากุนขแมร์เข้ายื่นต่อเลขาของสมาพันธ์มวยไทยในยุโรป ให้เปลี่ยนชื่อจากมวยไทยมาเป็นกุนขแมร์ ทำไมมันถึงได้มีความคิดโง่ๆแบบนี้ ผมนึกในใจ กล้าปลอมตัวสร้างโลโก้ และสร้างเพจปลอมขึ้นมา คงคิดจะไปตบตาสมาพันธ์มวยไทยโลกได้แบบง่ายๆอย่างนั้นหรือ ผลที่ตามมาในตอนนี้ก็คือ นักธุรกิจไทย เจ้าของบริษัทห้างร้านต่างๆ เริ่มเลิกจ้างแรงงานลาวเพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ถึงขนาดประกาศว่า ต่อให้นายสมรไสยสรประธานมวยลาวออกมาขอโทษ ก็จะไม่ยอมยกโทษให้ และเข็ดขยาดไปจนตายต่อแนวความคิดของผู้นำประเทศลาว ที่เสี่ยมสอนคนลาวในแบบเรียน ให้เกลียดชังชาวสยามมาตลอด ปลูกฝังความเชื่อให้เด็กๆและประชาชนเกลียดชังคนไทย หาว่าคนไทยไปยึดเอาพื้นที่ลาวที่เป็นภาคอีสานทั้งหมดในประเทศไทยไป และอิจฉาริษยาว่าพื้นที่ในภาคอีสานเกือบทุกจังหวัด กลับมีความเจริญรุ่งเรืองกว่าเมืองหลวงของลาวเสียอีก การปลูกฝังให้เกลียดคนไทยของผู้นำลาว ได้ส่งผลที่ชัดเจน และส่งแรงกระเพื่อมต่อคนลาว ที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศ ได้กระจายวงกว้างออกไปอย่างน่าตกใจ ทั้งในประเทศลาวเอง และคนลาวที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ ที่ไม่อยากได้ผู้นำที่ผูกขาดอำนาจ และมีแนวคิดที่ไม่นำพาความสันติสุขมาให้พี่น้องชาวลาวสักครั้งเลย มีแต่ขาดทุนและเป็นหนี้ และถลุงเอาทรัพยากรธรรมชาติไปขายจนหมด ไม่สามารถบริหารนำพาประชาชนที่มีอยู่แค่เจ็ดล้านคนให้มีความอยู่ดีมีสุขได้ คนไทยหลายคนได้ยกเลิกการไปเที่ยวประเทศลาว และคนลาวกับผู้นำลาวต้องเผชิญชะตากรรมต่อนักท่องเที่ยวจากประเทศจีน ที่มาเที่ยวด้วยรถนอนส่วนตัวจำนวนมาก ไม่พักโรงแรมลาว ไม่กินอาหารลาว ทำอาหารกินเอง เสร็จแล้วก็ทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลลงในแผ่นดินลาว และมองคนลาวว่า เป็นแค่พวกชนชั้นแรงงานต่ำๆ และเป็นพวกติดหนี้เป็นขี้ข้าของคนจีนเท่านั้นเอง ลาวไม่มีรายได้จากนักท่องเที่ยวไทย ลาวไม่เหลือสกุลเงินต่างชาติเพียงพอที่จะซื้อน้ำมันและใช้หนี้ต่างชาติได้ ในวิกฤตสงครามรัสเซียกับยูเครน ในปีที่สอง น้ำมันจะมีราคาแพงทะลุขึ้น และเชื่อว่าอีกไม่นาน ประเทศลาวจะเกิดวิกฤตขาดแคลนพลังงานมากยิ่งขึ้นกว่าปีที่แล้วหลายเท่า และยิ่งไม่มีทางออกมากเท่าไหร่ โอกาสที่แผ่นดินลาวจะตกไปเป็นมณฑลหนึ่งของจีน มันก็ยิ่งมีโอกาสสูงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และถ้าลาวจะมองหาพันธมิตรอย่างเวียดนาม ผมบอกเลยว่ายากที่เวียดนามจะยื่นมือเข้ามาช่วยประเทศลาว เพราะสถานการณ์ภาคอสังหาริมทรัพย์ในเวียดนาม ก็กำลังจะย่ำแย่เหมือนกับประเทศจีน และเวียดนามก็อยู่ในช่วงรัฐบาลได้เทหน้าตักลงทุนในไตรมาสแรกไปหมดแล้ว และล่าสุดลาวก็แจ้งกับไทยว่า ต้องเลื่อนแผนสร้างสะพานเชื่อมไทยลาวแห่งใหม่ออกไปแบบไม่มีกำหนด สาเหตุเป็นเพราะประเทศลาวไม่มีเงินลงทุนเลย แม้ไทยจะให้กู้ยืม แต่ลาวก็ไม่มั่นใจว่าจะหาเงินมาใช้หนี้ให้ไทยได้หรือไม่ จึงขอเลื่อนโครงการออกไปแบบไม่มีกำหนด วันนี้แรงงานลาวจำนวนมากที่ตั้งใจทำบัตรและเสียเงินให้นายหน้าลาว เพื่อที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทย ก็ได้ถูกสั่งให้ระงับเอาไว้ก่อนทั้งหมด และไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ว่าจะมีกลุ่มนักธุรกิจในประเทศไทยบริษัทไหน ที่ต้องการแรงงานลาวหรือไม่ ดังนั้นจึงมีคนลาวอีกหลายคนในประเทศลาว ได้กู้ยืมเงิน ขายที่ไร่นา เพื่อจะเข้ามาทำงานในประเทศไทย นอกจากไม่ได้งานทำแล้ว ยังเสียเงินฟรีๆจำนวนมากให้กับนายหน้าคนลาวอีกด้วย และลาวต้องเผชิญชะตากรรมกับการเลิกจ้างในประเทศไทยอีกจำนวนมากด้วย ปากของนายสมรไสยสอนประธานมวยลาวและผู้นำลาวกำลังจะถึงคราวซวยอย่างหนัก ที่หลงไปเชื่อฮุนเซน ผู้นำเขมรหลอกใช้จนพาประเทศชาติลาวบรรลัยกันหมด